ในการแข่งขัน Thailand Junior Badminton Championship แต่ละปี มักสร้างดาวรุ่งดวงใหม่ที่มีผลงานน่าสนใจประดับวงการได้เสมอ แต่ในปีนี้คำว่าดาวรุ่งอาจไม่ได้ถูกจำกัดใช้ให้เรียกเฉพาะตัวนักกีฬาเท่านั้น แต่คำคำนี้อาจถูกนำมาเรียกใช้คนในตำแหน่งโค้ชด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะกับการพบอัธวิโรจน์ที่ทำงานในฐานะหัวหน้าผู้ฝึกสอนของ เอ-ทีม ด้วยวัยเพียง ยี่สิบสาม ปีเท่านั้น จากกระแสความนิยมในวงการแบดมินตันในบ้านเราทำให้เกิดสโมสรน้องใหม่ขึ้นมามากมาย ซึ่ง เอ-ทีม ถือเป็นหนึ่งในนั้น แม้จะมีระยะเวลาการก่อตั้งได้ไม่ถึง ห้า ปี แต่ความมุ่งมั่นของพวกเขาไม่แพ้ทีมยักษ์ใหญ่ ที่หวังจะทำผลงานได้ดีกับการส่งนักกีฬาเข้าแข่งขัน Thailand Junior Badminton Championship ในปีนี้ครับ จากการลาออกอย่างกระทันหันของเฮดโค้ชชาวอินโดนีเซีย ทำให้น้องบอมที่ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วย ถูกดันขึ้นมารับงานหัวหน้าผู้ฝึกสอนอย่างเต็มตัว แม้วัยวุฒิจะยังน้อย แต่จากประสบการณ์ที่ลงแข่งแบดมินตันมาตั้งแต่เด็ก แถมยังเคยสัมผัสบรรยากาศการเล่นแบดมินตันลีกที่ประเทศฮังการีมาแล้ว ทำให้น้องบอมไม่มีปัญหาในการถ่ายทอดเทคนิค และคุมน้องๆทำการฝึกซ้อมได้ตามแผนที่วางไว้
คือว่าช่วงแรกเรามีไปแข่งทางแถบฝั่งยุโรปใช่ไหมพี่ แล้วก็แบบ เออเราก็คือเราอยากไปอยู่ทางแถบนู้นไปหาประสบการณ์อยู่แล้วด้วยอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปเจอ แบบ ประเทศประเทศเนี้ยอืมคือเขาก็ต้องการนักกีฬาไงเราก็เลยเข้าไปคุยเข้าไปติดต่อเสนออะไรอย่างเงี้ยครับว่าเราก็เคยได้รางวัลมาผ่านประสบการณ์มาแล้วอย่างเงี้ยครับแล้วคือเราก็อยากให้แบบน้องๆอย่างเงี้ยพี่น้องๆแบบในทีมเพราะว่าผมมีน้องอยู่ด้วยอย่างเงี้ยครับอืมแล้วก็เห็นน้องเขาชอบไงเราก็อยากให้น้องได้ดีเหมือนเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย
จุดเริ่มต้นของ เอ-ทีม เริ่มขึ้นเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว จากแนวคิดของคุณภัสราอัธวิโรจน์ ที่สร้างคอร์ตขึ้นมาเพราะเห็นว่าลูกชายชอบเล่นแบดมินตัน ก่อนจะเริ่มเปิดคอร์สสอนกีฬาชนิดนี้ให้กับผู้ที่สนใจ โดยแบ่งการฝึกสอนเป็นหลายระดับ ทั้งการเล่นเพื่อการเรียนรู้พื้นฐาน เพื่อใช้ในการออกกำลังกาย และใช้เพื่อการแข่งขัน นอกจากนี้ เอ-ทีม ยังมีที่พักอาศัย และมีการจัดหาโรงเรียนให้สำหรับเยาวชนจากต่างจังหวัด ที่สนใจมาเก็บตัวฝึกซ้อมกับ เอ-ทีม อีกด้วย ซึ่งลูกศิษย์ของน้องบอมหลายคน เตรียมลงพิสูจน์ฝีมือในการแข่งขัน Thailand Junior Badminton Championship ในปีนี้
เพราะว่าเขาเขาก็มีฝีมือค่ะเราเราคิดว่า เขาน่าจะจะ ทำตรงนี้ได้ประสบการณ์ที่ยุโรปมัน มันมันมากมายนะคะเวลาเราเราเราไป ไปตีให้เขาหรือว่าไปแข่งขันกับพวกยุโรปเนี่ยทั้งสภาพอากาศทั้งลูกแบดหรือว่า นักกีฬาด้วยกันน่ะส่วนสูง ความแตกต่างตรงนี้มันมีเยอะแล้วเขาไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเนี่ยเรามั่นใจว่าเขามีความสามารถพอมีศักยภาพพอที่จะดูแลน้องๆสอนน้องๆได้
ร่วมพิสูจน์บทบาทการเป็นเฮดโค้ชของน้องบอม รวมถึงติดตามผลงานของนักแบดมินตันเยาวชนคนอื่นๆได้ ในการแข่งขัน Thailand Junior Badminton Championship รอบชิงแชมป์ประเทศไทย ณ ศูนย์แบดมินตันและวิทยาศาสตร์การกีฬา ถนนนางลิ้นจี่ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ห้า มิถุนายน โดยไทย พี บี เอส ถ่ายทอดสดรอบชิงชนะเลิศ ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีถึง สิบหกนาฬิกา ไพฑูรย์ รติวิริยพงศ์ ไทย พี บี เอส รายงาน